สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้ครูพี่บาเบลนะคะจะมาสอนเรื่องเปอร์เซ็นต์องค์ประกอบของธาตุค่ะ ซึ่งอยู่ในบทปริมาณสารสัมพันธ์ส่วนที่ 2 ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าสูตรนี้เนี่ยค่ะ มาจากอะไร เปอร์เซ็นต์ของธาตุนะคะ มาจากมวลของธาตุค่ะ หารด้วยมวลของสารประกอบ หรือที่เรียกว่ามวลของโมเลกุล แล้วคูณกับ 100 ค่ะ ทีนี้ค่ะน้องๆ มันจะมีจุดสำคัญอยู่นะคะ ก็คือคำว่ามวลของธาตุค่ะ มวลของธาตุตรงนี้นะคะ จะต้องเป็น มวลนะคะของธาตุ ที่เราสนใจ เวลาที่เราคิดมวลของธาตุที่เราสนใจนะคะ คิดจากมวลอะตอมค่ะน้องๆ ของธาตุ นะคะ มวลอะตอมของธาตุนั้นๆ ทุกตัวรวมกัน โอเค เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างที่ 1 ค่ะน้องๆ แคลเซียมคลอไรด์เนี่ย มีคลอรีน เป็นองค์ประกอบกี่เปอร์เซ็นต์ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นน้องดูข้อนี้ค่ะ ข้อนี้เนี่ยธาตุที่เราสนใจเนี่ยคือคลอรีนถูกไหมคะ เพราะโจทย์เนี่ยถามว่ามีคลอรีนเป็นองค์ประกอบอยู่ กี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะตั้งสูตรนะคะ เราก็มาดูกันก่อนนะคะว่ามวลของคลอรีนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ มวลของคลอรีนนะคะ จะต้องเป็น2คูณ 35.5 เท่ากับ 71 กรัม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะน้องๆ เหตุเพราะนะคะ ในสารประกอบนี้ค่ะ มีคลอรีนอยู่ 2 ตัวด้วยกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องๆจะคิดนะคะ มวลของธาตุคลอรีนนะคะ หรือมวลที่เราสนใจเนี่ย น้องๆจะต้องเอาจำนวนตัวค่ะ หรือจำนวนอะตอมเนี่ยค่ะ ในสารประกอบนั้นๆ1โมเลกุลนะคะ มาคูณกับมวลอะตอมนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้มวลของคลอรีนที่เราต้องการออกมานะคะ หลังจากนั้นค่ะ คิดมวลโมเลกุลของแคลเซียมคลอไรด์เลย นะคะก็นะคะจะมาจากแคลเซียมนะคะที่มีมวลอะตอมเนี่ยเป็น 40 และบวกกับมวลของคลอรีนที่เราคิดได้เมื่อสักครู่คือ 71 ออกมาก็จะเป็น 111 นั่นเองนะคะน้องๆ ซึ่งมวลโมเลกุลเนี่ยค่ะมีหน่วยเป็นกรัมต่อโมลหรือจะไม่มีก็ได้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาเปอร์เซ็นต์ของคลอรีน นะคะบางทีเนี่ยเราอาจจะเขียนว่าเปอร์เซ็นต์ของคลอรีนในสารประกอบก็ได้นะคะก็จะเท่ากับ 71 ค่ะน้องๆ หารด้วย 111 แล้วคูณกับ 100 คือเทียบเป็น100ก็คือเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเราจะได้เปอร์เซ็นต์ของคลอรีนเนี่ยออกมาอยู่ที่ 63.96 นั่นเอง โอเคนะคะ อันนี้คือตัวอย่างแรกนะคะ ผ่านไป ต่อไปค่ะน้องๆ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กัน ตัวอย่างที่ 2 นะคะ สารประกอบขอเขียนย่อๆเนาะ สารประกอบของซิลเวอร์ไนเตรต นะคะ มีซิลเวอร์ อยู่ กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อนี้ก็คิดเหมือนเดิมเลยใช่ไหม โจทย์เนี่ยสนใจธาตุซิลเวอร์ ดูว่าซิลเวอร์เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นค่ะ เราเนี่ยก็หามวลของซิลเวอร์ก่อนถูกไหม มวลของซิลเวอร์เนี่ยค่ะ ก็ต้องคิดจากมวลอะตอมของซิลเวอร์ ซึ่งจากสูตรตรงนี้น้องๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าไม่มีเลขห้อยอะไรเลย ซึ่งเราเนี่ยต้องรู้ว่าถ้าเกิดไม่มีการห้อย แสดงว่าตัวห้อยก็คือ 1 เพราะฉะนั้นซิลเวอร์เนี่ยค่ะมีอยู่ 1 ตัว ซึ่งมวลอะตอมของซิลเวอร์เนี่ยก็คือ 108 โอเค เพราะฉะนั้นมันก็มาจาก1คูณ108 ได้ 108 นั่นเอง หลังจากนั้นเรามาหาเป็นมวลโมเลกุล ของซิลเวอร์ไนเตรต ซิลเวอร์ไนเตรตจากเมื่อกี้ที่เราได้มาแล้วคือ 108 บวกกับไนโตรเจนเหมือนกันค่ะน้องๆ ไนโตรเจนนะคะไม่มีตัวห้อย เพราะฉะนั้นก็คือมีอยู่ 1 ตัว คูณกับมวลอะตอม ซึ่งไนโตรเจนมีมวลอะตอมคือ 14 บวกกับออกซิเจนค่ะน้องๆ ออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนนะคะน้องๆมีอยู่ 3 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคูณกับมวลอะตอมของออกซิเจนนะคะคือ 16 นะคะ พอน้องๆคิดออกมานะคะแล้วบวกกันเนี่ยจะได้เป็น 170 ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เปอร์เซ็นต์ของซิลเวอร์นะคะในสารประกอบก็คือ 108 หารด้วย 170 แล้วคูณกับ 100 แบบนี้นะคะ พอคิดออกมาจะได้ประมาณ 63.53% ระวังนิดนึงสังเกตไหมว่าข้อ 1 กับ 2 เนี่ย พี่นะคะจะตอบออกมาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ สังเกตไหมจะต้องเป็น 2 ตำแหน่งแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดส่วนใหญ่เนี่ยอย่าลืมนะคะ ถ้าโจทย์ติดทศนิยมให้คิดเป็น 3 ตำแหน่งออกมาก่อน แล้วปัดให้เหลือแค่ 2 ตำแหน่ง โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ